สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนที่เกิดในลัคนาสิงห์และราศีสิงห์นะคะ ช่องเราเน้นที่ลัคนาก่อนเป็นอันดับแรก แต่ใครอยากจะดูแบบราศีควบคู่กันไป ก็สามารถดูได้ดูได้ทั้งสองแบบนะคะ ราศีสิงห์คือคนที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน ก็สามารถรับชมได้เช่นกัน วันที่ก็จะแบ่งตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ลัคนาสิงห์ ใครลัคนาสิงห์เราลัคนาเดียวกันนะคะ ดวงชะตาของพวกเราชาวสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ขอไพ่สี่ใบแรกหลักๆให้กับสิงห์นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตุ่ม ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบคือไพ่ของ การที่เราเจออุปสรรคปัญหาชีวิตนะ แต่เราสามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ มันคือชัยชนะนะคะ ไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ราชาดาบ ไพ่ราชาดาบคือไพ่ของคนที่เจออุปสรรคเยอะนะ มีอะไรให้แก้ไข มีอะไรให้ต่อสู้ฟันฝ่าเยอะ เรื่องนึงยังไม่เสร็จ อีกเรื่องนึงก็ก็โผล่เข้ามา คือมันเป็นเหมือนเอิ่มการทดสอบพลังใจ อยู่ตลอดเวลา ไม่ค่อยได้โล่งใจอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชาวสิงห์จะต้องมีสติ แล้วก็ตั้งรับให้ให้ได้กับปัญหาที่จะเข้ามาแต่ว่าสบายใจได้ก็ตรงนี้ เพราะว่าปัญหาจุกจุกจิกจิกอะไรต่างๆที่มันเข้ามาน่ะ สุดท้ายแล้วคือเราแก้ไขได้ทุกอันเลย แก้ไขได้ทุกเรื่อง แต่ว่ามันจะน่ารำคาญ เพราะว่ามันจุกจิกมาเรื่อยๆนะคะ แต่สุดท้ายแล้วคือเราก็แก้ไขได้ตลอดนั่นแหละ อ่ะ มาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวสิงห์อีกใบที่สามค่ะ ไพ่ดาบออกตลอดทั้งสี่ใบ โอ้โน ไม่ใช่แค่สามใบเอง พูดเวอร์ไป ไพ่สิบดาบนะคะ สิบดาบคือ อันดับแรกเลยคืออุปสรรคที่มันเยอะแยะมากมายถาโถมเข้ามาทำให้เรารู้สึกเจ็บ ทำให้เรารู้สึกผิดหวัง ก่อนหน้านี้ชาวสิงห์เจอความผิดหวังหรือเจออุปสรรคอะไรมาหรือเปล่า เจอเรื่องอะไรที่มันรู้สึกว่า มันทำให้เราดาวน์น่ะ รู้สึกผิดหวังรู้สึกเจ็บนะคะ แต่ความหมายจากสามตรงนี้ถ้ามัดรวมกันแล้วเนี่ยมันคือความเจ็บปวดหรือความผิดหวังนั้นน่ะมันจบสิ้นลงไปละ คุณกำลังที่จะได้เจออุปสรรคอันใหม่แล้วคุณจะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นและแก้ไขได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดในครั้งนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะเอามาดูว่าใบสุดท้ายมันจะออกแนวไหน อ่านั่นไงใบสุดท้ายเป็นไพ่ของการประสบความสำเร็จเป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองชัยชนะ อืม การสิ้นสุดของความเจ็บปวดการสิ้นสุดของปัญหาหรืออะไรที่คุณล้มเหลวมา ความล้มเหลวนั้นกำลังจะยุติลงแล้ว ปัญหาที่คุณได้เจอไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตามที่คุณได้เจอ คุณสามารถที่จะแก้ไขตรงนั้นได้แล้วคุณประสบความสำเร็จกับการแก้ไขตรงนั้นคือแก้ไขผ่านพ้นได้เขาเรียกอะไรอะแก้ไขได้สำเร็จนั่นแหละเออแล้วคุณก็ได้ฉลองชัยชนะได้ฉลองความสำเร็จได้จัดงานเลี้ยงสังสรรค์เฉลิมฉลองความโชคดี อะไรทำนองนั้นนะคะ ผู้อ่านยังไม่แน่ใจเลยว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่า เอ่อตรงนี้ไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรกำลังจะประสบความสำเร็จจากความผิดพลาดครั้งนั้นขอขยายเพิ่มเติมหน่อยนะคะชาวสิงห์ ปัง เดี๋ยวนะตรงนี้ยังไม่รู้ตรงนี้มันคือเอ่อความเข้มแข็งความหนักแน่นแล้วก็การแก้ไขสถานการณ์ของคุณการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตของคุณที่มันทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ สองครั้งสองคราอะไรเอ่ยเรื่องงานการตัดสิน การพิพากษาจากใครบางคน คำสั่งประกาศสิทธิ์จากใครบางคน ความเหนื่อยหน่ายความเซ็งความท้ออะความหยุดนิ่งการรอคอยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผู้อ่านจะมาประติดประต่อให้นะคะ โอเคขอหนึ่งใบปิดท้ายค่ะ อืม เรื่องงานกับเรื่องเงินเรื่องความรักแทบจะเอาก็โอเคก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าหลักๆเลยคือเรื่องหน้าที่การงานกับเรื่องการเงินของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมาก่อนหน้านี้นะคะมันเป็นปัญหาชีวิตอะ ในเรื่องหน้าที่การงานที่มันเหมือนกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะการรอคอยอะไรบางอย่างที่เนิ่นนานมากแต่สุดท้ายแล้ว พอมาเจอคำตอบมันเป็นคำตอบที่ผิดหวังสำหรับคุณอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ความ ไปไหนไม่ได้ต้องรอต้องเขาเรียกอะไรอะ สภาพของการรอคอยสภาพของความลังเลความวิตกกังวลความไม่รู้จะไปทางไหนดีนะคะมันทำให้เหมือนกับชีวิตหยุดกึกอะในช่วงที่ผ่านมาแต่บรรยากาศตรงนั้นอะมันกำลังที่จะจบลง นะคะ คุณอาจจะเจ็บปวดกับการตัดสินของใครบางคนการพิพากษาการ อะไรอะของผู้มีอำนาจที่เอ่อ ที่มีฤทธิ์เดชเหนือคุณอ่ะเขาอาจจะบัญชาหรือว่าตัดสินทำให้คุณได้เจอกับคำตอบที่เจ็บปวดหรืออะไรทำนองนี้นะคะเหนื่อยเซ็งท้อรอมาตั้งเนิ่นนานแต่แต่กลับไม่ได้รับอะไรที่ยุติธรรมเลยอะไรทำนองนี้นะคะ คุณอาจจะมองว่าความยุติธรรมทำไมมันมาช้าจังสำหรับตัวคุณแต่มันกำลังจะจบลงแล้วค่ะตรงตรงนั้นนะเพราะว่าพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคุณกำลังที่จะได้รับชัยชนะมีคนที่รักคุณมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณประกอบกับความอดทนอดกลั้นของคุณเองคุณจะได้รับชัยชนะนะคะคุณจะมีภาวะเขาเรียกอะไรมีสภาพวิถีชีวิตที่มั่นคงทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินรวมไปถึงเรื่องความรักด้วยเนี่ยตรงนี้นะคะนี่รวมถึงเรื่องความรักด้วยคุณจะได้พบรักที่มั่นคงจะแปลแบบนั้นก็ได้โอเคสิ่งที่ เราเคยพลาดพลั้งผิดพลั้งหรือเจ็บปวดมากำลังจะจบลง แล้วพลังงานใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จ มาดูว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกขอสองใบนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอก อยากสื่อสารกับคุณนะคะ ขอให้คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ยึดยึดยึดมั่นในอุดมคติของตัวเอง เป็นตัวเองให้ให้มากที่สุด อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป เริ่มต้นใหม่เหมือนกับว่าลุกขึ้นมาอยู่กับพลังใจของตัวเองให้ให้ได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะแล้วจะเป็นยังไงขออีกหนึ่งใบ ไม่ชะล่าใจกับสิ่งที่มันเคยทำให้เราผิดหวัง ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทให้มีความรอบคอบ ให้มีความละเอียดทำอะไรให้ละเอียดให้พิถีพิถัน จะได้ไม่พลาดเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วหรืออะไรทำนองเนี้ยนะคะขอดูการเงินหลักๆหน่อยนะคะ สิงห์การเงินเป็นไงคะว้าวสิบไม้กับสิบดาบ ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ต่อให้เราได้รับทรัพย์มาเยอะก็จริง แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็จะเยอะตามไปด้วยอะ มีอะไรที่คุณจะต้องได้ซื้อเพิ่มเติมนะ บางคนอาจจะต้องได้ซื้ออุปกรณ์สื่อสารใหม่ บางท่านอาจจะได้ใช้จ่ายไปกับเรื่องสุขภาพ ต้องได้พบหมอพบแพทย์หรือมีเกณฑ์ขึ้นเตียงผ่าตัด เอ่อเรื่องเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยหรืออาจจะเป็นการศัลยกรรมก็ได้นะคะ บางคนอาจจะอยากไปทำเพิ่มเติมความสวยความงาม ตรงนี้เป็นไพ่ของการศัลยกรรมได้นะคะ สุขภาพชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพชาวสิงห์ ชาวสิงห์ต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ โรคที่เกี่ยวข้องกับอาการของโดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ มดลูกประจำเดือน บางทีอาจจะมีอาการผิดปกติ มีซีสมีเอ่ออะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้องเช็คนิดนึง เช็คสุขภาพกันหน่อย สักหนึ่งใบนะคะ ได้ไพ่ The Sun ปิดท้าย ไม่มีอะไรร้ายแรงนะคะ บทสุดท้ายช่วงกรกฎาคมนี้ ต่อให้มีปัญหาสุขภาพหรือมีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม เดี๋ยวก็ มันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้น ใครที่เจ็บป่วยอะไรไปพบหมอพบแพทย์ จิ้มยาฉีดยาอะไรเงี้ย ก็จะหาย ก็จะสุขภาพดี ก็คือ ก็คือผ่านพ้นอุปสรรคพวกต่างๆนานาไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยได้เช่นกัน เพราะไพ่ The Sun ก็ครอบคลุมทุกมิติของชีวิตนะคะ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความผิดหวัง เรื่องดราม่าอะไรก็ตามแต่ที่คุณเจอในชีวิตเนี่ย สุดท้ายแล้ว The Sun เขามาเพื่อเพื่อทำให้ชีวิตของคุณรุ่งโรจน์นะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะมีความสุขได้ อ่ะยืนยันอีกสักใบกันแล้วกันถ้างั้นนะ นั่นไง ได้ไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อมหาโชค กงล้อมหากงล้อมหาลาภ ไพ่ของโชคชะตาที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น The Sun ประกบ ประกบนะ ประกบกับ The Wheel แบบนี้นี่คือความสำเร็จ แบบสูงสุดของชีวิตละ อะไรที่คุณรอคอย อะไรที่คุณ ปรารถนานะคุณจะได้รับสิ่งนั้นทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องความรัก อุปสรรคที่รุมเร้าคลี่คลายออกไป ชีวิตเจอแสงสว่าง ชีวิตเจอทางออก ชีวิตเดินต่อได้ ชีวิตประสบความสำเร็จ ชีวิตมีความสุขประมาณนั้นนะคะ ชาวลัคนาสิงห์นะคะแล้วก็ราศีสิงห์ขอบคุณทุกการรับชมตรงบ้างไม่ตรงบ้างขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะลาไปก่อนคลิปนี้ขอให้ชาวสิงห์ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปสวัสดีค่ะ